สุภาษิตคนจีนนะคะสอนลูกหลานให้ทำมาหากินหรือใช้ชีวิตหรือนั่งเก้าอี้บนเก้าอี้สามขาอะไรอย่างเงี้ยนะตอนแรกมันโทจี้ก็ฟังนะคะเอ๊ะนั่งยังนั่งเก้าอี้ยังไงสามขาคือคำสุภาษิตสอนแบบเปรียบเปยนะคะนั่นหมายความว่าการที่จะมีชีวิตนะคะอยู่ตลอดชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องราวของนะคะการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนั่นก็คือจะต้องมีอาชีพสามอาชีพใน การใช้ชีวิตนะคะนั่นหมายความว่ามีอาชีพประจำก็ต้องมีอาชีพเสริมและอาชีพที่สามารถนำเงินไปต่อยอดเงินได้เขาก็เลยบอกว่าจะต้องนั่งเก้าอี้สามขาชีวิตถึงจะปลอดภัยโหนะคะถ้าเอาเข้าเป็นจริงสำหรับเก้าอี้สามขานะโดยไม่ใช่เกี่ยวกับคำเกิดเปรียบเปยนะแค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามันอันตรายชัดๆใช่ไหมเออนะคะเก้าอี้แบบไหนสามขานะคะเอาเป็นว่านะคะเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและกูจะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะวันนี้เพจเรานะคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับชีวิตล้วนๆนะคะเกี่ยวกับชีวิตล้วนๆที่มันกลับตาลปัตรนะคะกลับตาลปัตรก็คือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้กับชีวิตเรากลับไม่ใช้แต่สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องใช้เรากลับคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินี่คือสิ่งที่น่าอันตรายนะคะแล้วมันโทโลจีก็ขอขอบคุณนะคะเทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่นำในเรื่องราวของเอ่อคำตอบนะคะคำตอบที่เมนทอร์จีที่อยากรู้เนี่ยเข้ามาแล้วก็เอ่อมาตอนประมาณสักประมาณกี่ทุ่มสามทุ่มกว่านะคะก่อนที่จะมาเข้าไลฟ์สดกับพวกเราได้หัวข้อนี้มาก็เลยรีบนะคะนำมาบอกพวกเราในเรื่องราวของความจำเป็นอย่างยิ่งยวดของชีวิตที่ต้องขับเคลื่อนพลังงานนะคะการขับเคลื่อนพลังงานการขับเคลื่อนพลังงานก็คือการนะลุกขึ้นมาเป็นนายในเรื่องราวของนะคะเขาเรียกว่ามาทำหน้าที่ในเรื่องราวของนะคะเอ่อ เป็นเหมือนกัปตันกัปตันชีวิตอะ ร่างกายเรานะคะกายภาพเรากลไกทั้งหมดในร่างกายเรามันก็เปรียบเสมือนเครื่องบินนะคะเครื่องบินลำหนึ่งนะคะถ้าเปรียบเปรียบเสมือนเครื่องบินนะมันก็เหมือนเปรียบเครื่องบินลำหนึ่งที่มีผู้โดยสารเป็นเซลล์ทั้งหมดห้าร้อยล้านล้านเซลล์นะคะเซลล์ในเซลล์ในร่างกายของเราจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวนะคะของจิตเราที่เป็นกัปตันเรือว่าจะขับเคลื่อนไปทางไหนนะคะถ้ากัปตันดันหลับใน โอ้โหอันนี้อันตรายชัดๆเลยนะนึกไม่ออกเลยถ้ากัปตันนะคะไม่ตื่นรู้นะหลับในมันจะชนก้อนเมฆไม่ใช่สินะคะมันจะต้องนะคะมันจะไม่ได้ลอยอยู่บนเหนือนะคะท้องฟ้าแน่ๆนะคะเมื่อกัปตันนะไม่ขับเครื่องเขาเรียกว่าไม่ลุกขึ้นมาควบคุมกำกับในเรื่องราวการขับนะคะนำเครื่องบินไปจอดยังจุดหมายปลายทางโอ้โหอันตรายมากนะคะอันนั้นดังนั้นนะคะวันนี้มันทอจีก็ได้หัวข้อนี้มาแทบแทบบอกเลยว่าเป็นเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากนะคะสำหรับตัว Mentor Gigi เองด้วยนะคะแล้วก็เลยนำมาฝากนะคะ โอเคก็เอาหัวข้อมาฝากเรานะคะแล้วตอนนี้ Mentor Gigi ก็ได้รับดีลกันนะคะได้รับดีลในการเช่านะคะ เอ่อคอนโดสามเดือนนะคะเย่เย่เย่หลังจากนะคะเอ่อใช้เขาเรียกว่ามีในเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตเกี่ยวกับการขับเคลื่อนพลังงานอันนี้เรียนตามตรงสำหรับนะคะท่านใดที่เอ่อเข้าในสายพลังงานแล้วนะคะแล้วมีการขับเคลื่อนไประยะหนึ่งได้ผลลัพธ์และเสร็จเรียบร้อยเกิดในเรื่องราวของการชะล่าใจนะคะการชะล่าใจมันก็เหมือนกับว่าพลังงานน่ะนะคะมันจะต้องมีการต่อเนื่อง เหมือนกับเรา เมื่อกี้เปรียบเทียบเครื่องบินมันก็จะดูยากเนาะเหมือนกับว่าการขับนะคะรถยนต์จะไปเชียงรายนะคะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค ขับรถยนต์จะไปเชียงราย เราเติมน้ำมันน่ะนะคะเต็มถังเออเริ่มสตาร์ทจากกรุงเทพจะไปเชียงรายน้ำมันถังหนึ่งนะคะมันไม่เคยพอนะ หรือของใครพอนะคะที่จะประหยัดน้ำมันน้ำมันเต็มถังอะไรเงี้ยนะอ่ะถ้าเป็นรถเอ่อรถรถรถเก่าหน่อยนะคะอาจจะแบบบริโภคน้ำมันเยอะนิดนึงนะคะเมื่อน้ำมันเต็มถังและมันยังไม่ถึงเชียงรายคุณก็ต้องเติมน้ำมันต่อดังนั้นนะคะพลังงานห้ามขาดก็เหมือนกับเราขับเคลื่อนในพลังงานชีวิตเราเนี่ย จุดหมายปลายทางของชีวิตเราก็คือนะคะจนกระทั่งเราจะอำลาจากโลกนี้ไปนั่นก็คือเป็นจุดที่สิ้นสุดนะคะแต่ก่อนจะถึงตรงจุดนั้นน่ะเราต้องรู้ว่าเราจะขับเคลื่อนนาวาชีวิตเราน่ะนะคะที่เรามาอยู่ในร่างกายกายภาพเนี่ยไม่ได้ว่าวันๆตื่นขึ้นมานะคะรอนับเวลาวันที่จะบายบายจากโลกไปนะคะแล้วก็ไม่ขับเคลื่อนชีวิตให้มีนะคะชีวิตชีวาไม่ให้มีในเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิตหรือไม่ลุกขึ้นมานะคะให้ชีวิตมีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยนี่แหละนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ เสียโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีนะคะและที่สำคัญที่สุด การขับเคลื่อนชีวิตนะคะไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องมีแค่ภารกิจในเรื่องการการทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเท่านั้นนะคะตรงนั้นเป็นจุดนะคะเป็นจุดที่ต้องทำรองจากที่ขับเคลื่อนพลังงานในโลกภายในหรือขับเคลื่อนในระดับจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะคนที่จะให้ข้อมูลเรื่องนี้และกระจ่างชัดมากนะคะในยุคนี้สมัยนี้ยกย่องอีกทีหนึ่งดรโจดิเพนซานะคะดรโจดิเพนซาซึ่งมีกระบวนการในการขับเคลื่อนพลังงานเขาลุกขึ้นมาตอนประมาณตีสี่นะคะวันสองวันก่อนมันทอจิจี้ก็นะถามกับตัวเองเออเพราะว่ามันทอจิจี้ก็แตะในเรื่องราวของอ่าการประสบความสำเร็จแก้ปัญหาในเรื่องราวของนะคะการการใช้ชีวิตปีที่แล้วอย่างมหัศจรรย์นะคะตัวเลขหลักเจ็ดหลักแล้วก็แก้ปัญหาล็อตใหญ่ไปได้มากมายทีเดียวเนี่ยพอมาถึงตรงนี้เราก็เบาใจเบาใจแล้วก็ผ่อนในเรื่องของพลังงานลงอันนี้คือสารภาพก่อนนะคะเราก็ผ่อนพลังงานลงแล้วก็มองว่าอ้าวแล้วถ้าเราจะขับเคลื่อนพลังงานเนี่ยเราต้องใช้แรงจูงใจตัวไหนล่ะนะคะเราต้องได้ใช้แรงจูงใจตัวไหนถึงจะขับเคลื่อนพลังงานเพราะรู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่ขับเคลื่อนพลังงานเมื่อไหร่ที่ใช้กลไกในการขับเคลื่อนพลังงานในร่างกายของเราจะมีเหตุการณ์สถานการณ์และมีรายได้อย่างมหัศจรรย์เข้ามาอย่างแน่นอนอันนี้มันโทจี้มั่นใจและมันโทจี้บอกทุกคนได้เลยว่าเรื่องมหัศจรรย์ในชีวิตเรามันสุดยอดและสุดว้าวมากนะคะมาถึงวันนี้มันโทจี้ถึงได้พูดกับพวกเราได้ว่าการที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะคะการขับเคลื่อนพลังงานไม่ใช่ใช้เฉพาะนะคะแค่เพียงยามใดอย่างหนึ่งที่เราต้องการผลลัพธ์เป็นรูปธรรมหรือเรื่องที่เรียกว่าต้องการเงินหรือต้องการทรัพย์สินสินค้าหรือข้าวของเท่านั้นนะคะแต่แท้จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องรอนะคะว่าเราจะต้องได้ตรงนั้นหรืออยากได้ตรงนั้นเราถึงจะมาขับเคลื่อนพลังงานมันไม่ใช่ เพราะชีวิตเราเนี่ยมันไม่มีนะคะด้านใดด้านเดียวที่จะทำให้ชีวิตนั้นมันมันสมดุลอ่ะแต่มันมีทั้งหมดอ่ะแปดด้านด้วยกันทุกๆด้านมันจะต้องเกิดความนะคะสมดุลยภาพมันถึงจะสร้างทำให้ชีวิตเรามันมีความสุขได้ส่วนแปดด้านมีอะไรบ้างเดี๋ยวนะคะมันทอจี้จะเอามาเล่าให้พวกเราฟังแต่วันนี้เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของการปลดชนวนนะคะปลดชนวนที่มันนะคะเป็นโซ่ตรวนนะคะที่มันเป็นโซ่ตรวนรัดตึงเราไว้ว่าทำไมเราถึงไม่ขับเคลื่อนพลังงานที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราเพื่อชีวิตเราที่มันดีกว่ามันดีงามกว่าในสิ่งที่เราจะต้องเอานะคะในเรื่องราวของเอ่อร่างกายเราเนี่ยไปขับเคลื่อนนะคะในเรื่องราวของการแข่งขันหรือการทำงานในทางโลกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่ ดรโจดิเพนซ่าเนี่ยก็มีคำนะคะแนะนำในเรื่องตรงนี้ว่าเราไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องขับเคลื่อนพลังงานยามที่เราคับขันเท่านั้นนะคะแท้ที่จริงแล้วเราควรจะตุนเสบียงด้วยซ้ำนะคะตุนเสบียงพลังงานเพื่อให้พลังจิตของเราเนี่ยนะคะมี energy นะคะเดินทางต่อเดินทางต่อนะคะเดินทางต่อในเรื่องราวของอจิตวิญญาณของเรานะและแท้ที่จริงแล้วพระพุทธองค์นะคะและศาสดาของทุกศาสนาก็นะคะปรารถนาที่จะให้เรานะคะมีในเรื่องราวของจิตวิญญาณเนี่ยนะคะที่มี energy นะคะมี energy หรือมีพลังงานในการขับเคลื่อนนะคะการเดินทางในชีวิตของเรานะหลังจากที่เราไม่มีกายภาพแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องราวงานที่ใหญ่อะนะงานยิ่งใหญ่เป็นงาน masterpiece ของชีวิตเราเลยนะคะวันนี้นโทจี้มาด้วยเสียงที่นะคะแบบ เอ่อบอกเลยว่ามัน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 โป่งมันโล่งมากนะคะมันโป่งมันโล่งแล้วมันเป็นอะไรที่เอ่อบอกว่า routine ของชีวิตเรานะคะเราต้องลุกขึ้นมาขับเคลื่อนเราจะยกตัวอย่างเราจะยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดใครเคยไปปฏิบัติธรรมนะคะเป็นเนกขัมมะบารมีอ่ะนะคะหรือใช้คำว่า ไปปฏิบัติธรรมศีลแปดนะคะศีลแปดศีลอุโบสถศีลนะคะไม่ใช่เนกขัมมะบารมีเป็นศีลอุโบสถอุโบสถของชายหรือหญิงก็ดีที่ไปนุ่งขาวอะนะคะภาษาอีสานเรียกพ่อออกแม่ออกนะคะเราก็จะเห็นว่านะคะ การปฏิบัตินะในเรื่องราวของการที่เราจะเข้าไป ทำบุญถือศีลแปดเนี่ยนะคะมันก็จะมีเรื่องราวของตื่นตอนตีสามถูกไหมตื่นตอนตีสามมาทำอะไรมาสวดมนต์นะคะมาสวดมนต์มานั่งสมาธิและก็ไปเดินจงกรมนะคะนั่นนั่นเป็นเรื่องราวของกิจวัตรของคนที่นะคะไปทำในเรื่องของ ศีลนะคะอุโบสถศีลถูกไหมอันนี้เป็นเรื่องราวของการปฏิบัตินะคะใน ในแนวทางที่ปฏิบัติศีลตามนั้นแล้วในในเมื่อออกจากศีลอุโบสถมาอยู่บ้านนะคะนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่มันโทจี้กำลังจะแชร์ว่านั่นก็คือวิถีทางอันหนึ่งถ้าเรานำชีวิตประจำวันของเรามานะขับเคลื่อนพลังงานนะคะขับเคลื่อนพลังงานด้วยการให้เรามีนะคะ energy หรือในเรื่องของการอธิษฐานจิตหรือการที่อยู่กับเป้าหมายของอนาคตที่เราปรารถนาและต้องการเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อนนะคะขับเคลื่อนไปในแนวทางที่ มีทิศทางนะคะไม่หลงทิศหลงทางอย่างนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นเนี่ยนะคะรูทีนรูทีนในการที่จะต้องขับเคลื่อนพลังงานชีวิตเนี่ยมันจึงเป็นงานหลักหรือเป็นงานประจำในชีวิตเราด้วยซ้ำนะคะวันนี้มันโทจี้อยู่ใน เฟซบุ๊กส่วนตัว อยู่ใน Facebook ส่วนตัววันนี้เมนทอจี้ก็เขียนนะคะในเรื่องราวของอ่าเรื่องราวของการขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณอาหารที่กินขอบคุณน้ำนะคะที่หล่อเลี้ยงชีวิตขอบคุณอากาศนะคะที่ทำให้เราได้นะคะมีพลังชีวิตขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณแผ่นดินเกิดขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดขอบคุณกัลยาณมิตรธรรมและขอบคุณโอกาสเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆมากมายที่เมนทอจี้ชอบถ่ายภาพเกี่ยวกับอาหารนะคะเวลาไปทานนะคะร้านอาหารแล้วมีจังหวะดีๆในการที่จะถ่ายภาพนะคะมีขาตั้งกล้องพร้อมมีอะไรพร้อมเมนทอจี้ก็จะชอบถ่ายภาพกับถ่ายภาพกับอาหารที่เรากินไม่ได้ต้องการอวดอาหารนะคะเพราะใครๆก็มีกินทั่วโลกเข้าใจไหมคะคือทุกคนน่ะที่เกิดบนโลกใบนี้ไม่มีใครไม่มีอาหารเพียงพอในการรับประทานหรือจะได้กินได้อยู่ได้เพียงพอนะคะเพราะโลกนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือเพียงพอสำหรับความต้องการของทุกๆคนนะนี่คือความจริงๆที่เราต้องรู้นะคะแต่ว่าในการขับเคลื่อนพลังงานของตัวเรานั้นน่ะ ที่จะได้อะไรเข้ามาในชีวิตแบบง่ายๆนะคะแบบเป็นเรื่องราวของสิ่งที่นะคะเราจะไปดึงดูดเนี่ยมันจะต้องไปดึงดูดนะคะสิ่งที่เป็นของเราเท่านั้นให้เข้ามานะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวว่าเราเนี่ยสร้างสนามพลังงานแม่เหล็กของเราอย่างไรนะคะสร้างสนามพลังงานแม่เหล็กของเราแล้วหรือยังด้วยนะคะเพราะในเรื่องราวของนะคะกายภาพเราถ้าเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากนะคะความคิดความรู้สึกนะคะในเรื่องราวของความปรารถนาความเชื่อของเราแล้วเนี่ยการขับเคลื่อนเฉพาะแรงกายของเราที่เอาไปอาบเหงื่อต่างน้ำหรือเอาไปนะคะทำงาน แล้วก็แลกกับเวลาเพื่อได้จำนวนในเรื่องราวค่าตอบแทนตามผลของระยะเวลาที่เราไปทำเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าทำมากอ่ะมันได้น้อยนะคะทำมากอ่ะได้น้อยแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะในทางตรงกันข้ามถ้าเราใช้พลังมหัศจรรย์ที่มันเป็นคุณสมบัติของเราอยู่แล้วนะคะคุณสมบัติของเราอยู่แล้วที่อยู่ในตัวเรานะคะเพียงแค่จับมาใช้ให้ถูกต้องและยุคนี้สมัยนี้วิธีการจับมาใช้ให้ถูกต้องตามแบบนะคะเขาเรียกว่าปุถุชนธรรมดาคือทุกๆคนเข้าถึงได้และเรียบง่ายมากๆมันมีแบบอะนะคะมันมีแบบอะคุณจะไปเลือกเอาแบบของใครคนใดคนหนึ่งที่ถูกใจก็ได้นะคะตอนนี้เมนทอจีจี้ก็เลยบอกว่าวันนี้เป็นวิธีการที่เมนทอจีจี้มาประกาศกับทุกคนว่าร้องอ๋ออะว่าทำไมนะคะฉันต้องขับเคลื่อนพลังงานต่อ <laughs> ทำไมฉันต้องขับเคลื่อนพลังงานต่อนะคะอันที่เป็นเรื่องราวของภารกิจของชีวิตที่เราจะต้องไปต่อใน step ต่อไปไม่ใช่ว่าฉันได้สิ่งนี้แล้วนะคะฉันเบรกนะคะเมื่อเบรกอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเบรกพลังงานนะคะพลังงานมัน drop แล้วมันตกเนี่ยนะคะแล้วคุณจะมันก็เรียกว่าไอ้ที่จะได้เหมือนเก่ามันก็จะไม่ได้นะคะมันก็จะมีเรื่องราวของเหตุการณ์สถานการณ์ถูกปัดออกไปนะคะแต่ในทางตรงข้ามเมื่อไหร่ที่คุณ high energy นะคะคุณกระเพื่อมพลังงานไม่เลิกนะเออกระเพื่อมพลังงานไม่เลิกอันแค่แบบมันวันนี้เมนทอลจีกล่าวคำขอบคุณปุ๊บนะคะแล้วออกไปเดินทะเลแล้วนะคะมีไอเดียตรงนี้เข้ามาพับพับพับนะคะตอนนี้นะคะก็มีในเรื่องราวของ รายได้เข้ามาเนี่ยก็นะคะจำนวนนะคะ จำนวนนี่ก็เกือบหลักนะคะหลักครึ่งแสนนะอันนี้เป็นเรื่องราวของนะคะ energy ที่เราไม่ควรจะมองข้ามนะคะสำหรับใครก็ตามเนี่ยที่ต้องการนะคะให้ชีวิตของของตนเองไปจุดในจุดในจุดที่แบบว่า มันดีกว่าเดิมนะคะสิ่งที่คุณมีอยู่มันดีอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าการขับเคลื่อนพลังงานชีวิตนั่นก็คือการมีสมาธิ การนั่งสมาธินะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เอ่อมันมันเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะสำหรับใครที่ทำได้ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้ก็ต้องฝึกนะคะเมนทอร์จี้บอกเลยว่าคุณต้องฝึกนะคะฝึกด้วยแบบไหนก็ได้เอาพูดถึงสมาธิวันนี้โชคดีมากนะคะเอาวันก่อนก็ฟังคุณหมอฟ้านะคะเขาเขาเล่าเรื่องการนั่งสมาธินะคะหายใจเข้า ห้าจุดห้า วิ ห้าจุดห้า วินาทีหายใจออก ห้าจุดห้า วินาทีแต่เมนทอร์จี้ใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออกก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะคำนวณออกมาแล้วหนึ่งนาทีหายใจสิบเอ็ดครั้ง หนึ่งนาทีหายใจสิบเอ็ดครั้งนะคะถ้าใช้สูตรของเมนทอร์จี้จะหายใจสิบครั้งนะคะในหนึ่งนาทีหายใจสิบครั้งถ้าฝึกหายใจเข้า แล้วก็ออกนะคะด้วยจมูกนะด้วยจมูกนะคะ อันนี้คือหนึ่งครั้งเข้านะคะให้ให้นับหกออกให้นับหกเพราะไอ้ ห้าจุดห้า ไม่รู้จะนับยังไง <laughs> ไอ้ ห้าจุดห้า ไม่รู้จะนับไงแต่เรารู้อยู่แล้วนะคะเวลาเรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันคือห้าวินาทีไอ้ครึ่งเนี่ยนะมันนับยังไงนะเอาเป็นใช้เป็นหกไปเลยนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคือนับเข้าหกนะคะไม่ต้องกั้นแล้วก็ออกอีกหกเนี่ยมันเป็นวิธีการหายใจที่ยอดเยี่ยมมากนะคะแล้วคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้น่ะนะคะก็เป็นรายละเอียดที่เดี๋ยวเอามาเล่าแต่ให้รู้ว่าการหายใจอย่างอานาปานสติแต่ใช้การใช้นะคะหายใจเข้าลึก หกออกหกนะคะถือว่าดีนะคะเพราะว่าในหนังสือมันเขียน ห้าจุดห้า วินาทีออก ห้าจุดห้า วินาทีมันโทจิจี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้ครึ่งวินาทีมันต้องทำยังไงนะดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องราวของสมาธิกับลมหายใจที่มีอยู่เนี่ยมันเข้ากับให้พลังงานตัวเรานะคะตัวเราและไอ้ลมหายใจที่เข้าออกนะคะอย่างมีระบบระเบียบเนี่ยมันก็สร้างนะคะระเบียบวิถีในร่างกายของเราเนี่ยให้แล้วให้แข็งแรงและแข็งแรงไม่ดีไม่ดียังไงอะนะคะแข็งแรงเนี่ยมันโคตรดีเลยนะคะแล้วมันเป็นเรื่องของทรัพย์มหาศาลของเรามากๆนอกจากแข็งแรงแล้วเนี่ยร่างกายเราเกิดสมดุลแล้วเนี่ยมันจะไปพูดถึงในเรื่องราวนะคะกลไกอะไรต่างๆมันทำงานดีมันก็จะทำให้การขับเคลื่อนชีวิตเราเนี่ยมันสนุกสนานคล่องแคล่วนะคะแล้วมันก็หมายถึงอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มไทรของคนในครอบครัวดังนั้นมูลค่าของตัวเราเนี่ยมันก็อยู่ที่ลมหายใจที่มีคุณภาพของเราด้วยนะคะวันนี้มันโทจี้เอาฝากหัวข้อไว้เดี๋ยวเราจะได้เจอกันรัวๆกับพลังงานเบอร์ใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้รู้แล้วเข้าใจแล้วนะคะว่าการขับเคลื่อนพลังงานทำไมเรานะคะจะจอดอยู่ที่ใดที่หนึ่งไม่ได้นะคะไม่ใช่โอเคฉันได้รถนะคะเรียบร้อยแล้วฉันนะคะได้นะคะมีปลดภาระตรงนี้เรียบร้อยแล้วฉันเบรกก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เข้าใจไหมคะว่านะคะถ้าเกิดทำธุรกิจนะคะ Multi Level Marketing ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจอดอยู่กับที่ยังได้ผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ใช่นะคะแต่ในเรื่องราวชีวิตเราเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเมื่อไหร่ที่ยังลมมียังมีลมหายใจการขับเคลื่อนพลังงานมันจะต้องขับเคลื่อนอยู่สม่ำเสมอตลอดเวลาเปรียบเสมือนการกินข้าวนะคะของเราที่ต้องกินทุกๆวัน อ่ะล่าสุดล่าสุดนะคะการกินข้าวสามมื้อกลายจะเป็นเรื่องราวที่เอ่อเป็นดราม่านะคะที่ไม่มีประโยชน์เท่ากับกินข้าวมื้อเดียวแล้วนะเพราะว่ามีชายคนหนึ่งนะคะลุกขึ้นมาทำคลิปเกี่ยวกับการกินข้าวมื้อเดียวนะคะมันจะทำให้เกิดในเรื่องราวของนะคะสุขภาพดีหลายๆอย่างมันก็ไปสอดคล้องกับพระสายวัดอะนะคะก็คือท่านมีกฎในการฉันข้าวมื้อเดียวท่านก็แข็งแรงอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นในเรื่องราวของพลังงานชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เราจะไปจับนะคะว่าเราเนี่ยจะใช้ตัวไหนมาเป็นรูทีนหรือนำมาเป็นกิจวัตรนะคะในชีวิตประจำวันของเราและทำปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอค่ะนะคะไม่ใช่ว่านะคะทำทิ้งทิ้งคว้างๆนะคะไร้ระเบียบวินัยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าผลลัพธ์ของคุณอ่ะมันจะทำให้คุณหงุดหงิดนะคะมันโทจี้บอกว่ามันจะรู้สึกหงุดหงิดนะคะว่าเคยได้แบบนี้แล้วอยู่ๆก็ไม่ได้ก็เพราะว่าการทำพลังงานของคุณคุณยังไม่ทำสม่ำเสมอเลยนะคะเมื่อคุณไม่ทำสม่ำเสมอแล้วคุณจะเอาผลลัพธ์อะไรสม่ำเสมอเรา มันต้นตอมาจากตัวนะคะเราเองทั้งหมดนะคะว่าเราต้องการอะไรที่มันชัดเจนและต้องการอะไรที่สม่ำเสมอถ้าเราต้องการได้ผลลัพธ์นะคะที่มันงอกงามอยู่สม่ำเสมอเราก็ต้องขับเคลื่อนพลังสม่ำเสมอก็เท่านั้นเองนะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มันทอจี้นำประสบการณ์ในเรื่องราวของพลังงาน drop มาคุยกับพวกเรานะอ่าเพราะว่าอ่ามันทอจี้บอกเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยมีโค้ชครูคนไหนนะคะที่จะมาบอกนะคะว่าเขาขับเคลื่อนพลังงานยังไงนะคะแต่ที่แท้ที่จริงแล้วนะคะคนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนเนี่ยการ ขับเคลื่อนพลังงานเนี่ยถือว่าเป็นนิสัยนะคะถือว่าเป็นการปฏิบัติตามตารางเลยด้วยซ้ำนะคะในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยควรจะนำในเรื่องราวของการขับเคลื่อนพลังงานไม่ว่าจะคุณจะเป็นเรื่องของการนะคะอธิษฐานจิตภาวนาจิตหรือตั้งจิตอธิษฐานอะไรก็ได้เหล่านี้เป็นพลังงานทั้งหมดเลยและคำอธิษฐานจิตหรือการภาวนาจิตเนี่ยมันเป็นการที่สั่งอนาคตกับชีวิตนะคะให้กับจิตใต้สำนึกและร่างกายของเราล่วงหน้านะคะนั่นหมายความว่าร่างกายของเราล่วงหน้าเนี่ยจะต้องตื่นตัวกับการที่มีภารกิจหรือจะเข้าไปเป็นในสิ่งที่นะคะเราอธิษฐานจิตกับอนาคตที่เราต้องการดังนั้นเนี่ยนะคะทิศทางของการที่เราวาง จี พี เอส ในชีวิตของเรามันจึงมีนะคะในเรื่องราว ทิศทางที่จะไปนะคะไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้ไปไหนก็ได้ไปที่ชอบที่ชอบอะไรเงี้ยนะคะไม่ใช่นะแต่เป็นเรื่องราวของการที่ลุกขึ้นมากำหนดนะคะว่าหน้าตาชีวิตหรือปลายทางชีวิตคือต้องการอะไรมันสร้างความตื่นเต้นตื่นตัวนะคะและมันสร้างคุณค่าในเซลล์ในร่างกายในนะคะพลังงานในชีวิตของตัวเราเองเพื่อที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยชีวิตเนี้ยมันมีคุณค่ามากกว่าที่ตื่นขึ้นมาลืมตามองโลกแล้วยังไงล่ะชีวิตในวันนี้ฉันจะไปไหนคือโดยไม่รู้อะไรเลยนะคะดังนั้นมันจะคนละเรื่องกันสำหรับนะคะการที่เอ่อเราลุกขึ้นมาทำหน้าที่ขับเคลื่อนพลังงานชีวิตของเรานะคะเพราะถ้าเราไม่ขับเคลื่อนพลังงานชีวิตของเราเราก็จะโดนนะคะธรรมชาติเข็นนะคะพลังงานของเราไปตามยถากรรมนะคะแล้วตรงนี้แหละนะคะเราก็จะเสียดายนะคะว่าทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างในขณะที่เรายังมีกายภาพอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยฝากไว้ นะคะโดยเฉพาะเรื่องเราการใช้ลมหายใจเมื่อสักครู่บอกแล้วถ้าจะหายใจให้มีประสิทธิภาพนะคะจากหนังสือระดับโลกที่เขาเขียนกันคือหายใจเข้า ห้าจุดห้า วินาทีหายใจออก ห้าจุดห้า วินาทีอย่าไปแปลงเดี๋ยวเดี๋ยว Mentology ไปแปลงสาร <laughs> หนังสือเขานะสำหรับแต่ Mentology ใช้ใช้นับหนึ่งถึงหกนะคะในการหายใจเข้าและนับหนึ่งถึงหกในการหายใจออกถ้านะคะจะฝึกเริ่มต้นก็ฝึกอยู่ที่หนึ่งนาทีก่อนนะคะหนึ่งนาทีก็ใช้ประมาณสิบคู่นะคะสิบถึงสิบเอ็ดคู่นะคะแล้วหลังจากนั้นก็นะคะก็จะปล่อยไปเป็นปกติที่เราใช้หลังจากนั้นก็ฝึกมาใช้อีกแต่ถ้าเกิดตลอดทั้งชีวิตตลอดทั้งเวลาสามารถใช้ลมหายใจ ห้าจุดห้า วินาทีได้แล้วแล้วก็มันเป็นเรื่องราวของการที่จะทำให้นะคะระบบภายในของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเชื่อไม่เชื่ออันนี้ลองก่อนนะคะอันนี้คือเป็นหนังสือระดับโลกที่นักเขียนระดับโลกชาวอังกฤษนะคะเป็นคนเขียนเล่มนี้แล้วเขาก็ใช้ทดลองกับชีวิตเขา Mentology อย่างที่บอกค่ะนักเขียนทุกๆคนนะคะล้วนผ่านสนามพลังงานในเรื่องการฝึกนะคะ การใช้ชีวิตของตัวเองแม้กระทั่งตอนนี้ Mentology ก็เข้าเอาตัวเองนะคะเข้ามาสู่สนามพลังงานในการที่นะคะเเหมือนกับว่าขึ้นลิฟต์ไปรับผลลัพธ์นะคะแล้วก็ลงลิฟต์มาเดินดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หาวิธีการนะคะที่จะขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นพลังงานเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่อยู่กับเราสม่ำเสมอและพลังงานนะคะซื่อสัตย์กับเราตลอดเวลาและถ้าเรานะคะ